สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนชุมชนบ้านเมืองงายทุกๆคนค่ะ วันนี้มาเจอกันในหน่วยที่ 8 ปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เรื่องการเขียนรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นักเรียนสามารถบอกลักษณะและส่วนต่างๆของปริซึม หลังจากที่เราได้เรียนรู้แล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 8.4 ค่ะ อ้าวพร้อมแล้วนะ เนื้อหานะลูกก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเขียนรูปของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากโดยใช้กระดาษไฮโซเมตริกนะคะ เจ้ากระดาษไฮโซเมตริกนะคะ มันจะมีลักษณะที่เป็นจุดถูกไหมนะคะ สามารถเขียนแนวทิศทางตามที่เราต้องการได้จะเป็นเส้นเอียงหรือว่าเส้นตรงก็ได้ นักเรียนสังเกตดูรูปที่1นะคะ อันนี้คือรอยขีดสีดำตัวนี้เรียกว่าแทนด้วย1หน่วย จากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งคือ1หน่วยนะคะ รูปที่2และรูปที่3แทน1หน่วย ต่อไปถ้าเป็น3หน่วยล่ะเขียนอย่างไร นักเรียนก็ลากเส้นต่อกัน3เส้นถูกไหมนะ ต่อกันไป3จุด แต่นะคะ มันก็จะกลายเป็น3หน่วยเนาะ แนวเอียงแล้วก็แนวตั้งนะคะ ถ้า5หน่วยล่ะ 5หน่วยก็ลากต่อออกไปอีก2นะคะ รวมกันแล้วก็จะเป็น5หน่วย โอเคนะคะ ต่อไปนำเส้นเหล่านี้มาประกอบกันเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแบบต่างๆค่ะ พิจารณาการเขียนรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากบนกระดาษจุดไฮโซเมตริกต่อไปนี้ ลูกบาศก์กว้าง3ยาว3สูง3เมื่อมีความกว้างความยาวความสูงเท่ากัน เราจะเรียกว่าลูกบาศก์นะคะ รูปที่1เป็น2มิติถูกไหม รูปที่2กับรูปที่3เป็น3มิติสังเกตดูวิธีการเขียนของเขานะคะ สังเกตความสูง ความสูงจะเป็นแนวตั้งนะคะของทุกรูปนะคะมาดูข้อต่อไป กว้าง3ยาว4สูง2เห็นไหมคะ กว้าง3ยาว4สูง2ในรูปที่1ยังไม่ได้เขียนยาว แต่ทำกว้างกับสูงไว้ก่อน สูงก็คือแนวตั้ง พูดง่ายๆนะคะ เป็น2หน่วยเห็นไหม แนวยาวนะคะ ก็จะกลายเป็น4หน่วยนะคะ ต่อไป กว้าง2หน่วย ยาว4หน่วย สูง5หน่วย เห็นไหมคะ กว้าง2หน่วย สูง5หน่วย ยาว4หน่วย เห็นไหมคะ เขาจะทำรูป2มิติก่อนนะคะ ซึ่งทำสูงกับกว้างแล้วค่อยต่อยาวออกไปนะคะ แบบฝึกหัดที่ 8.4 อยู่ในมือของนักเรียนแล้วใช่ไหม ในแบบฝึกหัดที่ 8.4 บนกระดาษจุดไอโซเมตริกมีให้ดังตัวอย่างเลยนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพตามที่โจทย์ได้ทำแบบบล็อกไว้ซ้ายมือให้เหมือนกันทุกประการนะคะ โดยมีขนาดเท่ากันไม่ย่อและไม่ขยายเท่ากันเป๊ะเลย ข้อ 3 ข้อ 4 ด้วย ข้อ 3 ก็จะมีขั้นตอนเยอะนิดนึง สำหรับข้อ 4 เป็นข้อความให้ แล้วสร้างรูปให้ถูกต้องตามข้อความจำนวนแต่ละหน่วยช่องนะคะ ให้มันถูกต้อง ในตอนที่ 2 นะคะ ก็เช่นเดียวกัน เป็นรูปให้เราวาดตามแบบที่กำหนดให้นะคะ ทั้งหมด 4 ข้อ เป็นรวมกันแล้วเป็น 8 ข้อนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ 8.4 ช่วงนี้คุณครูไม่ได้แจ้งคะแนนเนื่องจากป่วยนะคะ หวังว่านักเรียนก็คงหลายๆคนก็คงรู้แล้วนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลไป ทำมาเถอะ เดี๋ยวอีกสักประมาณอาทิตย์หน้านะคะ คุณครูก็คงจะตรวจเสร็จแล้วก็อาทิตย์หน้าเลยนะ ปลายสัปดาห์เลยนะคะ ตรวจแล้วก็จะแจ้งคะแนนคืนให้นะคะ อาจจะเก็บรวบยอดเดียวรวมทั้งหมดจำนวนหลายร้อยคะแนนออกมาเป็น 70 คะแนนเลยก็ได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเพราะว่าแบบว่าไม่ได้แจ้งลงไปแค่นั้นเองนะคะ จะพยายามตรวจให้หลังจากที่หายป่วยแล้วนะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่ 8.4 อาทิตย์นี้ 8.4 8.5 แล้วก็ 8.6 นะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ